สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องของการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปด้วยไพ่ยิปซีเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรได้แก่ท่านที่เกิดวันที่ 15 มกราคมไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ การนับราศีของแม่หมอเนี่ยจะอ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือว่าตามหลักการเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้านั่นเองเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 เนาะ ซึ่งเราจะมาอัปเดตกันแบบนี้ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ การนับราศีเนี่ยใครอยากจะอ้างอิงตามหลักลัคนาก็ได้ หรือใครอยากจะอ้างอิงตามหลักสากลก็ได้ แล้วมาฟังคลิปแม่หมอ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าตรง อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตความรักให้เลยนะคะ ชาวราศีมังกรเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงบ้าง ขอดูไพ่ตัวตนใบแรกของชาวราศีมังกรค่ะ เดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงบ้างคะ9ถ้วยนะคะ6ดาบค่ะ10ดาบนะคะ Knight of Pentacles นะคะ หรือว่าอัศวินเหรียญเนาะ4ดาบค่ะ8ดาบค่ะ1ไม้ค่ะ1ถ้วยค่ะ Knight of Wands นะคะ หรือว่าอัศวินไม้เนาะ Page of King of Swords นะคะ ราชาดาบ Tower นะคะ กลับหัวไหมอ่ะ ฝั่งนี้ บางทีก็ดูไพ่ไม่รู้เรื่องนะแม่หมอก็ แล้วก็ Temperance นะคะ โอเค ขอเริ่มจากพลังงานของคนโสดก่อนก็แล้วกันเนาะ คนโสดแม่หมอมองดูว่า ใครสักคนนึงเพิ่งจะออกจากความสัมพันธ์ที่มันสร้างแผลใจให้คุณพอสมควรเลยนะ มันเป็นการที่จบหรือจากกันแบบที่ตัวคุณเองก็หลังจากที่คุณยื้อมานานรั้งมานานนะคะมันเหนื่อยไง มันเหนื่อย อันนี้สำหรับคนโสดโดยพลังงานของไพ่เนี่ย ตามที่แม่หมอเห็นนะคะ คนโสดชาวราศีมังกรคือคุณเพิ่งจะโสดมา คุณเพิ่งจบคุณเพิ่งจากเพิ่งออกจากความสัมพันธ์ที่ คุณเหนื่อยและคุณพยายามที่จะออกจากตรงนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่ว่า มันเหมือนมีพลังงานของความวน ทำให้คุณที่จะต้องวนอยู่ตรงนี้หรือว่าถึงแม้ว่าเลิกกันไปแล้ว แต่ว่า ก็ยังคอยมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนคนนั้นน่ะเข้ามาสร้างความไม่สบายใจให้คุณอยู่เรื่อยๆเนืองๆหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะมีภาระผูกพันร่วมกันน่ะแล้วตัวคุณเองก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบค่อนข้างมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยแบบสร้างความรู้สึกอึดอัดให้คุณอยู่พอสมควร หรือว่าถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการแบกรับหน้าที่ร่วมกันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีงานที่จะต้องทำร่วมกัน อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันแล้วเหมือนยังต้องมาเจอกันอยู่เรื่อยๆแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัด กับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่คุณต้องพบเจอกับเขา แล้ว มันเหมือนกับการจากกันได้ค่อนข้างที่ตัวเราเองเนี่ย มัน อยู่กับเหตุการณ์นั้นมานานแล้วเบื่อหน่ายอะค่ะพอออกมาครั้งเนี้ยมันเหมือนตัวเขาเองอาจจะมีอาการมาระรานเราด้วยไหมมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยพานเหมือนอยากจะออกจากงานอยากจะไปจากตรงเนี้ย เนาะ แต่ทีเนี้ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ด้วยความที่ว่าสถานการณ์ตรงเนี้ยมันบีบบังคับให้คุณต้องอยู่ต่อ คุณออกจากความสัมพันธ์ได้แต่ว่า คุณจะอยากให้เขาออกไปจากชีวิตของคุณซะออกไปจากสายตาของคุณซะ ออกไปจากจุดที่อยู่ตรงเนี้ยมันยากไง หรือเขาอ่ะอาจจะทำตัวเป็นเหมือนเป็นหมาห่วงก้างอ่ะ คือคุณไม่ได้รักเขาแล้วหรือเขาอ่ะเข้ามาเป็นคนรักของคุณไม่ได้แล้วคุณกีดกันทุกอย่างคุณปิดกั้น ทีนี้พอใครจะเข้ามาจีบคุณถามว่ามีไหมมีแต่ว่าเขาอาจจะคอยกันท่า แล้วคุณเองก็รู้สึกรำคาญอิดหนาละอาใจอะไรแบบนี้ เนาะสำหรับคนโสดที่เพิ่งจะโสดมานะคะ โดยตามหน้าไพ่แล้วเหตุการณ์เป็นแบบนี้ คือตัวคุณเองต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่นะคุณต้องการเริ่มต้นใหม่คุณต้องการมีคนใหม่และมีคนมาขายขนมจีบให้คุณคุณมองดูว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี้ย เขาเองก็ดูมีความมั่นคงแล้วก็ดูท่าทางที่จะแบบ ค่อนข้างจริงจังอะโดยรวมแล้วสเปคหรือว่า อะไรหลายๆอย่างอะ คุณเองก็โอเค คุณเองก็โอเคกับสิ่งที่เขาเป็นกับคนที่จะเข้ามาใหม่อะนะ คุณอยากเริ่มต้น แต่ว่าคุณนะออกจากวงเวียนของคนเก่าไม่ได้อะเขาอาจจะมาตามตื้อตามรังควานหรือยังอยู่ใน ชีวิตเราอะ ถึงแม้ไม่ได้อยู่แบบชีวิตคู่แต่ว่าอยู่แบบทำให้เราเหนื่อยอะ มันจะเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายแบบนี้มากกว่านะคะ ทีนี้ถามว่าในอนาคตเขาจะมีโอกาสที่จะออกไปจากชีวิตของคุณเลยไหมแม่หมอมองดูว่าคุณยังต้อง รั้งยังต้องยื้อกันไว้แบบเนี้ยอย่างที่แม่หมอบอกเลยถ้าไม่ทำงานร่วมกันก็มีภาระหนี้สินร่วมกันคุณยังต้องเจอแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ทำใจเนาะมันทำยังไงไม่ได้นะคะ ขอให้คุณก็หลุดพ้นจากสถานการณ์แบบนี้โดยเร็วแล้วกันเนาะคนโสดที่เพิ่งโสดหมาดๆนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่เป็นคนคุยแม่หมอมองดูว่า มันมาถึงจุดที่พวกคุณต่างคนต่างเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้ พอ จะมาเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนกับไปถามใจตัวเองว่า ยังห่วงความเป็นอิสระ อยากมีความรักอยากมีคู่ไหมอยากแต่งงานไหมมันก็ เหมือนกับคุณยังเสียดาย มุมส่วนตัวของคุณบางมุมอ่ะ หรือว่า เหมือนกับการที่ว่าพวกคุณ จุดมุ่งหมายของพวกคุณน่ะพอมาตกลงมาพูดคุยกันแล้วอ่ะ มันเหมือนมีจุด เปลี่ยนหรือว่าจุดที่จะเป็นชีวิตคู่อ่ะมันเหมือนมีบางอย่างที่ไม่ตรงกัน แล้วมันทำให้คุณทั้งสองยังเคลียร์กันไม่ได้อ่ะ นะคะเลยจะต้องจำเป็นจะต้องใช้เวลาศึกษา กันไปอีกสักระยะหนึ่งศึกษากันไปอีกสักระยะหนึ่งแต่ในระยะเนี้ยของการที่รอดูกันและกันรอดูความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมองดูว่ายังมีคนเข้ามาขายขนมจีบทั้งฝ่ายคุณแล้วก็ฝ่ายเขานะ โอกาสที่จะไปต่อกันได้อย่างราบรื่นนี้ค่อนข้างลำบากและ เนาะสำหรับคนที่เป็นคนคุยในช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะถามถึงความชัดเจนอันนี้คงยาก ทั้งใจเราแล้วก็ใจเขายังไม่พร้อมต่อการชัดเจนนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจให้คนใหม่เข้ามา อยู่ทั้งคุณและเขาด้วย เนาะทีนี้มองดูแนวโน้มความเป็นไปได้เนี่ย แม่หมอมองดูว่าคนที่เข้ามาใหม่ คนที่เข้ามาใหม่อ่ะมีโอกาสมากกว่าซะอีกนะที่คุณและเขาจะพัฒนาไปต่อกันได้อ่ะ นะคะ มันเหมือนกับคนเนี้ยมันสิ้นสุดการพัฒนาแล้วอ่ะ มันเหมือนถึงไปต่อได้มันก็ไปต่อแบบไม่ค่อยสมบูรณ์น่ะ เหมือนกับคุณรู้แล้วว่าจุดหมายปลายทางของการไปต่อกับคนคนนี้ท้ายที่สุดแล้วคือการจบลง เพราะฉะนั้นคุณและเขาอาจจะเลือกที่จะยุติอยู่ในจุดที่ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ดีกว่า มันอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ยังให้คำปรึกษากันได้ แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดใจให้คนอีกคนใหม่เข้ามาเพื่อที่จะศึกษากับคนใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย เหมือนอยากจะเจอแบบ new brand new อะไรแบบเนี้ยเจออะไรใหม่ๆเพราะว่า คนเก่าที่อยู่ตรงเนี้ยหรือคนที่คุยกันอยู่ตรงเนี้ยคุณรู้สึกว่า passion ของการที่เคยคุยกันแล้วรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะมันหายไปอ่ะ เนาะสำหรับคนคุยนะคะลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันแม่หมอมองดูว่า ต่อให้มันอึดอัดหรือเบื่อหน่ายอะไรก็แล้วแต่ณโมเมนต์นี้เวลานี้ สิ่งที่ยังดึงดูดให้พวกคุณจะต้องอยู่ตรงนี้ก็คือ ภาระหนี้สินค่าใช้จ่าย หรือ ความรับผิดชอบที่พวกคุณจะต้องทำร่วมกันน่ะจำเป็นที่จะต้องแบกรับเอาไว้ร่วมกันมันเหนื่อย ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเหนื่อยไม่ว่าจะฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาอะนะ บางทีอะอยากจะไปให้ห่างๆไกลๆกันน่ะทำไมรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน กับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณอยากไปอยู่ในที่ใหม่หรือถ้าไม่ใช่ว่าพวกคุณสองคนรู้สึกอึดอัดต่อกันน่ะมันเหมือนสถานที่ที่คุณอยู่อะ บ้านที่คุณอยู่ตอนนี้มันลายล้อมไปด้วยสิ่งที่ เป็นความอึดอัดอะอาจจะเป็นเพื่อนบ้านข้างๆคุณที่ เขา อาจจะเป็นคนที่ดูลึกลับดูน่ากลัวหรือ เวลาที่ เราเดือดร้อนอะไรอยู่ท่ามกลางคนที่เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสนใจเราอะ ถึงต่อให้ข้างบ้านเป็นญาติพี่น้องที่รู้จักกันก็ตามแต่ว่าทุกๆคนเขาเหมือนต่างก็มีภาระหน้าที่ของเขาอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากไปอยู่ในจุดที่มันจะโล่งใจกว่านี้เนาะอยากย้ายบ้านอยากย้ายสถานที่หรือแม้กระทั่ง อยากจะ ย้ายที่ทำงานของคุณก็แล้วแต่ช่วงนี้รู้สึกอึดอัดทั้งหมดเลย ถ้าคุณทำงานแล้วอึดอัดหรือคุณอยู่บ้านแล้วอึดอัดมันทำให้ อยากมูฟอะอยากไปไหนสักที่นึงหรือถ้าเจอหน้ากันแล้วอึดอัด มันมีความรู้สึกแวบหนึ่งขึ้นมาบางทีอยากจะมีแฟนใหม่ไปเลยอย่างเงี้ย แต่ถามว่าทำได้ไหมทำไม่ได้ ยังต้องอยู่กับความเบื่อหน่ายอึดอัดอารมณ์ของความที่ มันจำเป็นอะที่จะต้องถูกตรึงเอาไว้อย่างเงี้ย เหนื่อยนะคะเหนื่อย ค่อนข้างเหนื่อยความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนาะของชาวราศีมังกรนะคะ ทีนี้ก็ ให้ระวังในเรื่องของจิตที่มันแบบ ไปดึงเอาพลังงานลบเข้ามาแล้ว มันอาจจะ จากที่จิตเราป่วยมันอาจจะดึงให้กายเราอะป่วยตามลงไปด้วยนะ ให้ระวังด้วยกันละกันนะคะแต่โอกาสที่ คุณจะได้ move ออกจากความรู้สึกแย่ๆพวกนี้ถามว่า จริงๆอ่ะเราออกจากตรงนี้ได้นะเพียงแต่มันอยู่ที่ใจเราไง มันอยู่ที่ใจแล้วก็มันอยู่ที่ความคิดอะค่ะ แต่เอาจริงเราห้ามความคิดตัวเองไม่ได้ไงมันก็เลยค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะ นะคะชาวราศีมังกรเนาะแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะทั้ง3สถานะเลยละกันทีนี้ขอดูไพ่ที่จะมาสรุป ให้พวกคุณหน่อยค่ะ4ใบไพ่ต้องการบอกอะไร2เหรียญนะคะ คนโสดนะคะคนโสดใครที่ยัง move ออกไม่ได้นี่ไง มันยังมีพลังงานของคนเก่าที่ยังวนเวียนกับตัวคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยมากคุณรู้สึกแบบ อยากออกไปจากตรงนี้นะคะมันยังจำเป็นที่จะต้องให้ความช่วยเหลือกัน หรือยังจำเป็นที่จะต้องวนเวียนกันและกันอยู่อ่ะ ถ้าตามหน้าไพ่มี Emperor ขึ้นมานะมันมีใครคนหนึ่งที่นิ่งแต่ใครคนหนึ่งที่ยังไม่นิ่งเป็น Page of Swords นะคะ แล้วก็มีความเป็น6ถ้วยแล้วก็2เหรียญ วนเวียนกันในเรื่องของการเงินหรือมีภาระในเรื่องของลูกก็ได้ที่ทำให้คุณและเขายังไม่สามารถขาดจากกันได้ หรือทรัพย์สมบัติอะไรที่มันไม่ลงตัว เนาะ เรื่องบ้านหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานที่บังคับให้พวกคุณยังต้องพบเจอกันอยู่แบบเนี้ย ยังไงก็อดทนละกันนะคะคนที่เพิ่งโสดนะสำหรับคนที่เพิ่งโสดที่คุณพบเจอกับสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยได้อย่างใจนะคะ ยังไงอดทนละกันเนาะเพราะยังไงก็ มันไม่มีอะไรที่จะ พาเราให้ผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้มันมีแค่คำว่าอดทน แล้วก็ความพยายามของเราเท่านั้นนะคะ ถึงจะผ่านไปได้เนาะ สำหรับคนที่เป็นคนคุยนะ ถ้าจำเป็นที่ จะต้องคบกันต่อคุยกันต่อไปอ่ะแม่หมอมองดูว่า โอกาสที่ มันจะวนกลับมาเจอเรื่องเก่าๆเดิมๆอะค่ะปัญหาเดิมที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะ อะไรที่มันทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดอะมันอาจจะต้องวนกลับมาอยู่ใน วนลูปเดิมอะ มันมีโอกาสที่จะวนลูปเดิมได้ นะคะ แต่ถ้าเราช่วยกันแก้ปัญหาได้จริงๆถ้าคุณคิดว่าคุณ ไม่ได้ต้องการคนใหม่แต่คุณต้องการคนนี้แต่นิสัยใหม่อะไรแบบนี้ มันก็อาจจะยากหน่อยเนาะมันอาจจะยากหน่อยนะคะมันต้องใช้เวลาและ ต้องใช้การพัฒนาไปอย่างช้าๆ ถ้าพวกคุณใจร้อนทั้งสองฝ่าย อยากเร่งรัด ทั้งสองฝ่ายอันนี้คือพังเลยนะ แต่ว่าถ้าทั้งสองอยากแยกย้ายกันไปเติบโต เพื่อที่จะกลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าของกันและกันอันนี้ก็ลองดูลองตกลงกันดูนะคะ แต่ว่าถ้าจะพบคนใหม่เลยอย่างเงี้ยก็คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ เป็นคู่ของคุณนะ มีโอกาสที่ได้พบเจอคนที่เป็นคู่อาจจะเป็นคู่ที่มาจากอดีตอะ อดีตคือเป็น เหมือนกับถ้าพวกคุณเลิกกันไปครั้งหนึ่งแล้วและแยกย้ายกันไปเติบโตและกลับมาคบกันใหม่ อันนี้จะไปต่อได้ หรือถ้าคุณทั้งสองคนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พัฒนาเป็นคนใหม่ของกันและกันได้พวกคุณจะพบเจอคนใหม่แต่เป็นคนใหม่ที่ คุณทั้งสองคนต่างก็รู้จักดีอยู่แล้วอะไรแบบนี้หรืออาจจะเป็นแค่ในมุมของคุณก็ได้ เป็นคนใหม่ที่คุณเคยรู้จักมักคุ้นอย่างดีเป็นเพื่อนมาก่อนหรือเป็นคนที่มาจากอดีตชาติก็ได้ มีโอกาสที่จะเป็นคู่สูงนะคะ นะสำหรับคนที่เป็นคนคุย ทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกัน สำหรับสถานการณ์ของคนที่เป็นแฟน ถ้าช่วงนี้พวกคุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกเบื่อหน่ายนะ แนะนำให้มีการเดินทางนะคะ แนะนำให้มีการเดินทางลองแยกกันไปก่อน ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันเหนื่อยหรือมันอึดอัด นะ หรือถ้าสิ่งที่อึดอัดอะอยู่โดยรอบๆพวกคุณกลายเป็นเพื่อนบ้านหรือกลายเป็นงานหรือกลายเป็นอะไรต่างๆที่เป็นสถานการณ์รอบๆพวกคุณแล้วมันเหนื่อย ย้ายค่ะย้ายห้องย้ายบ้าน ถ้าย้ายได้ย้ายเลยหรือถ้าที่ทำงานมัน toxic มากๆย้ายเปลี่ยนนะคะ ถ้าพวกคุณเปลี่ยนแปลงคุณจะพบเจอในสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม อย่างแน่นอน นะถ้าไม่รู้จะไปทิศทางไหน คุณมีเพื่อนมีพี่มีน้อง ที่ เคยให้ความช่วยเหลือกันมาหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่เราอันนี้เขาสามารถให้คำปรึกษาและช่วยเราหาทางออกได้ นะคะ ยังไงก็ผ่านพ้นไปให้ได้นะชาวราศีมังกรแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ น่าจะโอเคแล้วเนาะสำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ทั้ง3สถานะเนาะ อาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นการทำนายดวงโดยรวมทำนายโดยกว้าง ใครที่จะมาอยู่ในราศีมังกรบ้างเรา ในโลกใบนี้มันมีตั้งกี่สิบล้านคนนะเนาะจะให้ดวงมาตรงกันทั้งหมด อันนี้มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าตรง นำเอาคำแนะนำที่มีในไพ่เนี้ยไปช่วยแก้ปัญหาของคุณน่ะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้จริงๆอันนี้แม่หมอยินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ แต่ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกไม่ตรงอย่าไปซีเรียสนะ เพราะว่าใดๆแล้วทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำและการเลือกตัดสินใจของคุณทั้งนั้น กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามกรรมนะคะ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธกรรมได้ข้อนี้สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นกระดาษเพียงแค่10กว่าใบหรือไพ่เพียงแค่10กว่าใบไม่สามารถตัดสินชีวิตของคุณทั้งหมดได้ เราดูเป็นแนวทางเพื่อที่จะไปต่อ ในเหตุการณ์นั้นๆสถานการณ์นั้นๆที่เราไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง อย่างนี้ก็พอนะคะ โอเคแม่หมอจะขอจบการทำนายดวงชะตาดวงความรักของชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคม 2565 ไว้ แต่เพียงเท่านี้นะคะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ